อ่าแล้วคุณหรอทำไมอ่ะอ่ะแล้ทำไมคุณไม่ันเป็นลูกค้าล่วคุณโมสตาไปทไมล่ะเาก็มาจะก็คนอ่ะแล้วก็จะมาแนะรำคุณนั้งใจค้าแต่สินค้จะึงสูปเหรอ